รวมมอนข้างทางที่แย่ที่สุดของเกม Souls แต่ละภาคตามความเห็นของพวกเรา Demon's Souls ในด่าน 2-2 มันจะมีไอ้หนอนลาวาอ้วนตัวหนึ่งหน้าที่ของมันคืออุดทางไปต่อของเรา ซึ่งเราต้องตีมันหลายนาทีมากๆกว่าจะตาย โอ้โหอึดยิ่งกว่าบอสซะอีก น่ารำคาญโคตร Dark Souls 1นี่ก็ต้องเหล่าโครงกระดูกติดล้อในตำนานอยู่แล้ว โหดปั่นเราเละปั่นเรากะถึงตายปั่นเราแบบไม่พักโอ้โห Dark Souls 2นี่ก็ต้องม้านิลมังกรอยู่แล้วโคตรเก่งโคตรทรงพลัง คือถ้าใส่เลือดบอสนี่เชื่อว่าเป็นบอสยังได้เลย Bloodborne นี่ก็ต้องไอปลาหมึกเวรนี่ที่ถ้าโดนจับมันจะมีโอกาสรอดน้อยมากๆ และท่าดูดหัวในตำนานที่โคตรสยองโคตรน่ากลัว ดูดแต้ม insight เราไปอีกโอ้โหสยองโคตร Dark Souls 3ก็หวยล็อกชัดเจน เพราะมีอยู่ตัวเดียวที่โหดจริงๆ มันมีบ้านไหนว่ามอนที่สามารถลดเลือดเราได้แค่การจ้องตาบ้าไปแล้ว และมีอยู่ Soul หนึ่งที่มันอยู่กันเป็นกองทัพ ชัดเจนว่าหนีเถอะอย่าไปสู้มันเลยดีกว่า Sekiro บอกตรงๆว่ายากเพราะมอนข้างทางมาดีไซน์ได้สู้สนุกมากๆ แต่ถ้าเลือกได้ตัวหนึ่งก็คงเป็นเหล่าพวกมือสังหารที่ตัวเล็กๆเนี่ยแหละด้วยขนาดตัวของมันที่ค่อนข้างเล็กทำให้การโจมตีมองออกได้ยากเอามากๆ Elden Ring นี่โอ้โห เพียบเลือกยากมากๆ เพราะมีเป็นสิบๆงั้นถ้าเลือกมาตัวหนึ่งที่รู้สึกตาตึงและสุดที่สุด ก็คงจะเป็นไอ้หน้าหนอนละกัน ทั้งรูปร่างที่โคตรน่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยง แถมตัวมันยังใช้สถานะมรณะได้อีก ซึ่งมันติ่งง่ายเอามากๆ ยิ่งกับตัวใหญ่โอ้โหระยำสุดๆอ่ะแถมอีกตัวหนึ่ง Revenant ที่คุ้นเคย ตัวแม่งก็ไม่ได้ใส่เกราะหนาอะไร การโจมตีพลิ้วไหวตีได้รุนแรงตีได้รัว อันนี้เข้าใจเว้ยแต่การที่ตัวมันอึดชิบหายเนี่ย มันอึดได้ไงตัวแม่งบางแค่นี้ เหลือเชื่อเลยโอ้ยบ้า